สวัสดี หายหน้าไปนานเลย วันนี้จะมาเล่า อี พี อี พี ที่สี่ ก็คือไปเที่ยว ไปเที่ยวเกาะเสม็ดมา บางคนอาจจะดูแล้ว ก็ไปเที่ยวเกาะเสม็ดมา ก็ไป ไปพักอยู่ที่ ไอ ซี ไอ ซี นาวิว ใกล้มาก แล้วก็ใกล้ท่าแพ ใกล้ตรงท่าแพ ใกล้ท่าเรือที่จะไปเกาะเสม็ด ดีมาก ห้องพักถูกแล้วดี เราอยากแนะนำว่าเราไม่ได้ไปอย่างนั้นนะ คือใจใจจริงๆคือเราอยากแนะนำว่าเราพักอยู่ที่บ้านแพ บ้านเพ ไม่ใช่บ้านแพ บ้านเพ แล้วก็นั่งเรือสปีดโบ๊ทหรืออะไรไปที่เกาะเสม็ด แล้วก็เล่นหาดเกาะเสม็ดน่าจะโอเคกว่า ไม่แนะนำให้ไปทริปเท่าไหร่ เพราะว่ามันเร็วแล้วมันแบบ มันเล่นไม่หนำใจอ่ะ เหมือนกับว่าเราอยากไปนั่งชายหาดแบบชิลๆใจเย็นๆอะไร เราควรที่จะจองที่พักที่อยู่ในบ้านเพ แล้วก็นั่งเรือไปแล้วก็ไปเล่นหาดแถวๆนั้นน่าจะโอเคกว่า เพราะว่ามันไกลด้วย แล้วก็ได้บรรยากาศด้วย แล้วก็ไม่ต้องรีบ แล้วก็ แล้วก็ถ้าเราไปเราก็ควรไปแต่เช้า แล้วไปนั่งหาด คือแฟนเราเราอยากให้ไปแบบว่า เฮ้ย นั่ง นั่งเรือไป แล้วก็ไปลงเกาะเสม็ด แล้วก็ไปตอนเช้า พอเย็นมาก็นั่งกลับมาอย่างเงี้ย เออ อยากได้อย่างนั้น นางบอก <coughs> ก็ ก็จะมาพูด อี พี ที่สี่นะ ที่ไปเที่ยวเกาะเสม็ด อันนี้ก่อนที่เราจะไปเราไปก่อนหนึ่งวัน แล้วแฟนตามมาทีหลัง ก็คือเราไปก่อนก็ ก็เป็นวันปีใหม่พอดี ใช่ มันเป็นปีใหม่พอดี วันที่เราไปอยู่ เราไปตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ด แล้วเราไปถึงที่บ้านเพนี้ประมาณวันที่ อ๋อ เราไปถึงบ้านเพประมาณวันที่สามสิบเอ็ด แล้วก็ตื่นมา ก็เป็นปีใหม่พอดี ก็คือข้ามปีพอดีเลย อะไรประมาณเนี้ย ไปถึงบ้านเพวันที่สามสิบเอ็ด แล้วก็แฟนก็เดินตาม คือมาทีหลังเป็นวันที่หนึ่ง มาถึงก็ประมาณสายๆ ก็ประมาณบ่าย ประมาณบ่าย แต่ช่วงนี้ไปเกาะเสม็ด ไปทางบ้านเพหรือท่าเรือ เพราะว่าระยองนี่เปลี่ยนสถานีขนส่งใหม่ ถ้าคนจะไปก็ควรเช็คด้วยนะว่าสถานีขนส่งเก่าหรือสถานีขนส่งใหม่ แต่มันน่าจะไปได้ทั้งสองที่อ่ะ คือบางสถานีรถบัสมันไม่เข้าท่า bus station แบบรวมทั้งหมดอะบางทีมันมีของมันเอง อย่างเช่น นครชัยแอร์เหรอ อะไร นครขนส่งอะไรประมาณเนี้ยเออ ไม่แน่ใจ มันจะเข้าของมันเอง มันจะไม่เข้า มันไม่เข้า มันไม่เข้าส่วนรวมกับเขา เออ อันนี้คือเราไป แล้วก็ไปวันแรก เราเซอร์ไพรส์มาก ตรงที่ว่า แฟนเราเปิดประตูเข้ามาคือเราไม่ได้ไปรับเขาแต่เขามาห้องเลยแล้วเขารู้ว่าอยู่ที่ไหนก็ส่งแผนที่ให้เขาดูแล้วเขาก็มาที่พักที่เราอยู่เลย ก็คือ เราไม่อยากไปไปแล้วก็กลับมาคือมันไกลคือจากในตัวระยองออกมานะเรานั่งรถตู้ออกมาไงก็ประมาณ สามสี่สิบประมาณสี่สิบนาทีจากระยองมาถึงบ้านเพอ่ะเออแต่จากที่ตรงที่พักก็เดินมาที่พักที่เราอยู่อ่ะไอซีนาเมียดีดีมากคือหนึ่งมันใกล้แล้วมันสามารถเดินไปได้มันอยู่ใกล้ ท่าเรือด้วยอืมอันนี้คือดีอย่างหนึ่ง แล้ว แฟนเรามาเราก็ตกใจไม่ได้ตกใจหรอกตอนแรกก็สงสัยเห็นถุงอะไรก็เลยถามว่าอะไรถุงอะไรทำไมมันยาวๆแล้วก็ห่อ แล้วแฟนเราก็เข้าไปในห้องน้ำเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วก็ออกมาเรานอนอยู่บนที่นอนเออเราหันหลังให้เขาหลังหันหลังเหมือนว่าเรานอนหันหลังแล้วเขาก็แบบโผล่มาทางข้างหลังเราอย่างเงี้ยเราก็นอนเล่นไป เดี๋ยวก็โผล่มาเอาดอกไม้มาให้เราช่อนึง คือ ช่อแบบสวยมากก็คือ ก็ถามเขาว่าเขาซื้อมาจากไหนเขาบอกว่าเขาสั่งมาจากที่เชียงใหม่หรืออะไรประมาณนี้ก่อนที่เขาจะลงมาก็แบบ เออแบบเขาก็บอกว่า I'm sorry อันมัน not fresh นะคือมัน มันไม่สดมันไม่ใหม่คือเหมือนมันค้างคืนไว้ วันหนึ่งประมาณนั้นน่ะคือว่าไม่เป็นไรก็โอเคก็คือมันไม่ fresh คือ มันข้ามวันแล้วอ่ะถ้าเราจะซื้อดอกกุหลาบให้ใครสักคนเราก็ต้องซื้อแบบใหม่ๆใช่ไหมแต่ว่าเออเราก็เลยบอกว่าเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร ก็โอเคก็โหแบบประทับคือแบบน่ารักมากคือหนึ่งเราไม่เคยได้ดอกกุหลาบเป็นช่อกับใครเลยแต่มันคือ คือความรู้สึกลึกๆคือเหมือนเราฝันอะไรเหมือนเราฝันอยากไปเที่ยวต่างประเทศสักครั้งหนึ่งเราอยากไปเจออยากไปเห็นหิมะเราอยากจับหิมะเราอยากเล่นมันเราอยากเล่นไอซ์สเกตที่มันเป็นหิมะจริงๆที่อยู่เมืองเขาอะไรเงี้ยคือนั่นคือความฝันคือทีนี้เราแบบโอ้โหให้ดอกไม้เราเราเซอร์ไพรส์มากก็ว้าว you make for me <laughs> คือแบบ มันน่ารักเขาก็ไม่ได้แบบดูเวอร์วังอลังการนะแต่ว่าเขาก็มีความน่ารักในตัวเองคือแบบมีเซอร์ไพรส์มีนั่นมีนี่เราก็ประทับใจที่ว่าโอ้โห you เป็นคนแรกเลยที่ให้ดอกกุหลาบฉันคือดอกกุหลาบช่อช่อหนึ่งอะคือถามว่ากูดอกดอกกุหลาบเป็นอันน่ะเราเคยได้สมัยเรียนมันต้องมีอยู่แล้ว ไม่มีใครไม่เคยได้คือวัยรุ่นเข้าใจไหมเพื่อนแลกกันแลกกันซื้อกันอะไรประมาณนี้แต่อันนี้คือแบบจากคนที่แบบเฮ้ยรักเราเว้ยแล้วเขาซื้อมาให้เป็นช่อแบบโคตรเซอร์ไพรส์อะเซอร์ไพรส์มากอันนี้ก็คือแบบประทับใจมาก แต่เราอยู่ได้เราอยู่ไม่กี่คืนประมาณ สองถึงสาม คืน ก็ไปเที่ยวออกไปเที่ยวทริปก็ไปแต่เช้าเหมือนกัน อันนี้ก็ซื้อทริปจากที่พักที่พักก็มีทริปให้อยู่ ถ้าอยากได้แต่แนะนำว่าไม่ต้องไปทริปอ่ะจะดี แต่ว่าไปทริปก็คือมันไปหลายๆเกาะ แต่ถ้าจะไปเป็นทริปนะ แนะนำว่าไปแบบ เกาะเดียวปุ๊บแล้วเล่นหาดเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วไม่ต้องแบบไปทุกเกาะทุกเกาะทุกเกาะบางทีมันรีบเกินไปมันไม่สนุกไง ก็อันนี้คือคำแนะนำ <laughs> แต่ เรามีร้านอาหารอร่อยมากอยู่ข้างกับ โรงพักของบ้านเพมั้งของระยองอ่ะเออร้านนั้นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากๆแล้วก็มีข้าวคลุกพริกเกลือเนี่ยชอบมากเลยข้าวคลุกพริกเกลือ คือข้าวคลุกพริกข้าวคลุกพริกเกลือ แล้วก็ต้มยำอืมต้มยำก็อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยอ่ะอร่อยมากคือถูกปากคนไทยมากๆฝรั่งก็ยังไปกินแล้วคนก็เยอะเหมือนกันนะช่วงกลางวัน ร้านนี้อร่อยจริงแล้วมันอยู่ใกล้ที่พักด้วยไม่ไกลมากสามารถเดินไปได้เออนี่ดี ก็ อี พี นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากคือไปเที่ยวแล้วก็ใช้เงินเยอะมากคือเราเนี่ยใช้เงินประมาณเกือบห้าห้าพันอะแล้วแฟนเราแบบว่าบ่นบ่นมากบ่นว่าแพง expensive หมดทุกอย่างคือที่นั่นมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมันต้องแพงอยู่แล้วคุณต้องเข้าใจว่ามันคือสถานที่ แล้วอีกอย่างหนึ่ง <laughs> แฟนเราไม่ค่อยชอบตรงที่ว่าเออเป็นฝรั่งแล้วเวลาเราไปเที่ยวทริปเงี้ยเราจะเข้าอุทยานหรืออะไรเราต้องเสียสมมติคนไทยมันเสียเราไปทริปเนี่ยมันเสียสี่ร้อย เออไม่ใช่สี่ร้อยเป็นคนไทยเสียสี่สิบบาทแต่เป็นฝรั่งเสียสองร้อยคือมันต่างกันมาก คือมัน different มากเลยก็ต่างกันแบบฟ้ากับเหวคือคนไทยแม่งสี่สิบบาทแต่ฝรั่งแม่งยี่สิบบาทแล้วแฟนเราชอบพูดว่าเออในต่างประเทศน่ะ คนทุกคนน่ะเท่าเทียมหมดเลยเหมือนกับว่าไม่ไม่เกี่ยงกับว่าสัญชาติไหนอะไรประมาณนี้เหมือนทุกเหมือนเราสี่สิบบาทเขาก็สี่สิบบาทเหมือนเขาก็เป็นคนเหมือนกันปกติเพราะประเทศเขามันเขาเรียกว่าเสรีแล้วทุกคนเขาไม่เหยียดสีผิวอะไรประมาณนี้แต่บ้านเราอะต่างกันที่ว่าหนึ่งรู้ว่าค่าเงินเขาเยอะแต่แฟนเราเป็นเขาทำงานที่ไทยเขาก็ต้องเก็บเงินแต่ถ้าเขาไปทำงานที่เมืองนอกหรืออะไรแล้วกลับมาอย่างเงี้ยแล้วมาใช้เงินโอเคนั่นคือความสุขเขา คนที่ไปไปอยู่เมืองนอกกับแฟนเนี่ยนั่นคือไปทำงาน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 แล้วก็หาเงินกลับมาแล้วก็มาใช้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ มันก็ต่างกันนะ เขาต้องเก็บเขาต้องอะไร ที่นู่นมันเงินสูงจริงแต่พอมันกลับมาบ้านเราเงินมันก็ เยอะแต่ถ้าเราไม่รู้จักเก็บหรือไม่รู้จักใช้มันก็หมดเหมือนกันนะ อันนี้แฟนเราก็บอกว่านี่แหละเป็นข้อแบบเปรียบเทียบระหว่างคนไทยแบบเวลาเราไปเที่ยวสมมติเราไป สวนสัตว์น้ำ เราก็ถูกกว่าแต่เขากลับแพงกว่าเป็นสองเท่าถึงสามเท่าบางทีอ่ะ เกือบ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออในการอัพราคาขึ้นมาสมมติถ้าจะนั่งแท็กซี่เงี้ยฝรั่งชาร์จอยู่แล้ว นั่นคือแบบเหตุผลที่แบบ แฟนเราไม่ชอบมากแล้วแฟนเราเป็นคนที่ประหยัดมากคือประหยัดนางประหยัดมากๆแต่ทุกอย่างเนี่ยบ่นบ่นว่าแพงแพงแต่ว่ามันคือนานๆทีเรามามาเที่ยวมันไม่น่าจะบ่นไงว่าเออมันมันมาเที่ยวมาพักผ่อนมา รีแลกซ์มาอะไรเงินไม่ตายมันก็หาใหม่ได้ใช่ไหมล่ะคือเราใช้ความสุขคืออยากทำอะไรก็ทำอยากกินอะไรก็กินอะไรประมาณนี้ ก็ทริปนี้มันก็ โอ้ ค่าห้องเราก็หมดประมาณ สองพัน หรือเปล่าไม่แน่ใจ อืม ประมาณสามวัน แล้วก็ค่า ค่าออกไปทริปเนี้ยคนละแปดร้อย มีอาหารกลางวันให้ทริปนี้ไปหลายเกาะเพราะว่ามันเป็น เป็นเรืออืมมันเป็นเรือเป็นเรือออกไปส่วนมากก็จะมีแต่ฝรั่งเราไปช่วง ปีใหม่พอดีมันก็ไม่หนาวนะมันก็โอเคอะ คืออากาศมันกำลังพอดีเหมือนกับว่าอากาศหนาวแต่แดดมันก็จัดเหมือนกันแถวทางนู้นร้อนมากมันไม่เหมือนบ้านทางอีสานนะเพราะว่าเราก็เป็นคนอีสานใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้ นางก็ให้ดอกไม้ใช่ไหมหลังจากให้ดอกไม้แล้วเราก็เออ ก็ engaged engaged ก็เหมือนกับการหมั้นหรืออะไรมาเนี่ยแบบจองไว้อะไรประมาณแต่ก็ยังไม่มีแหวนไม่มีอะไรนะคือในความรู้สึกคือเหมือนหมั้นไว้ก่อนแล้วก็เออค่อย ไต่ระดับไปจนถึงแบบแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเป็น marry ก็อยู่ที่ อยู่ในช่วงระยะดูใจอยู่อะไรประมาณนั้น ก็ถือว่า เขาดีไหมก็ดีนิสัยดีเขาก็เป็นคนที่แบบ เขาก็บอกนะว่ามันเป็นการจุดเริ่มต้นแต่ว่าเขาเป็นคนที่ประหยัดเราเราเป็นคนใช้เงินเก่งเขาเป็นคนที่เหมือนอะไร ที่แตกต่างกันมันก็ว่าเราใช้เงินเก่งมากแต่เขาว่ากลับใช้ไม่เก่งแล้วแถมมาประหยัดอีกแถมแบบ ไม่ซื้อของแพงอีกใช้แบบมัธยัสถ์มาก แต่เราเนี่ยโอ้โหของแบรนด์ของหรูเนี่ยเอาหมดเนี่ยนั่นคือผู้หญิง <laughs> บอกไว้เลยนั่นคือผู้หญิงแต่ในความรู้สึกคือถ้าเราจะปรับตัวให้เข้ากับเขาคือเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองให้แบบประหยัดขึ้นเก็บเงินหาเงินอะไรเงี้ยหรือว่าหาเองแล้วก็ใช้เองอะไรประมาณอยากซื้ออะไรก็ซื้อเองอะไรประมาณนี้คือเราต้องเข้มแข็งไม่ใช่จะไปเกาะเขาอยู่ตลอดชีวิตมันก็ไม่ใช่แหละ แต่ว่า แฟนเราน่ะดีตรงที่ว่าอืมเขาก็ ดูแลรับผิดชอบแต่ บางทีก็ จะบอกว่า ประหยัดเกินเหตุก็ใช่นะคือบางทีเราก็อยาก กินอะไรบางอย่างที่มันดีๆบ้างอะไรสักวันแต่ว่าแฟนเราดีนะที่ว่าตอนที่เราไปอยู่ด้วยเขาก็เหมือนกับว่าสุดสัปดาห์เขาก็พาไปกินชาบูก็ไม่กี่บาทสองร้อยกว่าบาทสามไม่เกินสามร้อยแล้วก็ไปกินร้านอาหารนี่คือนั่นคือแบบ special แล้วคือแบบดีแล้วแต่เราเคยเจอระดับที่แบบดีที่สุดที่แบบโห กินอาหารมื้อละสามพันก็เคยเจอ แต่ว่าเป็นคนไทยนะไม่ใช่ฝรั่งแต่ฝรั่งนี่ยังไม่เคยเจอที่แบบโหฮัลโหลโต๊ะหนึ่งเป็นหมื่นนะก็ยังไม่เคยเจอแต่ว่าเราดีเราอยู่กับเขาได้ก็เพราะหนึ่งเขาดีคือว่าเขาเป็น good man มากเขา good man แล้วเขา good heart คือเขารักเด็กเขาสอนเขาเป็นคุณครูสอน มันก็เลยรู้สึกว่าเออรู้สึกอบอุ่นแล้วก็อยู่กับเขาก็อบอุ่นอบอุ่นแต่ว่าเรามีความแตกต่างคือหนึ่งบางอย่างนิสัยเราไม่ไม่เหมือนกันเลยคือแตกต่างกันมากแต่เป็นคนที่เป็นคนแรกที่แตกต่างมากเลยเป็นคนแรกฝรั่งคนแรกที่แบบแตกต่างคนไทยก็ไม่เคยเจอที่แบบคนไทยแต่ก่อนสมัยวัยรุ่นก็ไม่เคยคบแบบว่าแตกต่างขนาดนี้แต่ว่าแฟนเราเนี่ยแตกต่างแต่ว่ามันก็ลงตัวที่ว่าหนึ่งเราก็สามารถก้าวไปทีละขั้นช้าๆช้าๆแล้วก็ได้ต่อเนื่องคือเราก็ทำการเก็บเงินหรือหาทำงานอะไรประมาณนี้คือเฮ้ยรวยด้วยตัวเองมันดีกว่ารวยด้วยการคนอื่นคือถ้าเรารวยด้วยตัวเองเราจะรู้คุณค่าของเงินนะแต่ถ้าเรารวยด้วยคนอื่นคนอื่นให้เราเพราะให้เขาเขารวยแต่ให้เรานั่นคือเราไม่ได้รวยจริงๆนะคือเราไม่ได้พยายามจริงๆอันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดแล้วกันก็ผู้หญิงเนาะทุกวันนี้เลือกได้เราสามารถเลือกได้คนที่ดีมันจะอยู่กับเราไปจนตายแต่ความรวยความจนเราเราเราสร้างได้นะถ้าเราขยันเราเก็บเงินเราไม่ฟุ่มเฟือยมันก็ทำได้แต่มันต้องใช้เวลาแต่ถ้าอยากได้ทางลัดจะหาฝรั่งรวยมันก็มีไหมมีแต่เขาจะเอาเราไหมนั่นคือเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งว่าเขาจะเอาเราไหมแต่คนรวยมันย่อมมีนิสัยแย่มาด้วยโอเคมันมันจะเป็นอย่างนั้นมาซะทุกอย่างคือบางทีคนที่มีเงินเขาก็เอาแต่ใจตัวเองนะอืมก็ลองคิดดูกลับกันแต่คนที่อาจจะไม่รวยแต่เขาพอนั้นแต่เขาก็สามารถดูแลเราได้นี่ในในระดับหนึ่งคือก็ไม่ได้ถือแบบโหให้เงินเราเดือนละสามสี่สามสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเป็นแสนถ้าเป็นแสนถ้าคนที่ได้เงินกับแฟนเดือนละเป็นแสนนั้นคือเขาอยู่ในฐานะที่ดีมากๆถือระดับกลางของประเทศเขาเลยถ้าได้เงินเดือนเป็นแสนแล้วเขาส่งให้ทุกๆเดือนเพราะแฟนเราเขาก็พยายามเขาก็คือเขารักเราเขาก็ดูแลเราไปตลอดแหละเอ้ยพูดมาน้ำบ่นอีกแหละก็ทริปไปเกาะเสม็ดก็สนุกไหมสนุกได้เล่นน้ำ ว่ายน้ำไปอะไรเกาะด้วยก็แต่ว่ามันเป็นเวลาที่สั้นมากก็อยากอยู่นานๆหน่อยแต่ว่าโหอยู่นานไม่ได้เปลืองตังค์มากก็ใครอยากไปก็ลองไปดูนะแล้วก็ถ้าใครอยากดู คลิปไปเกาะเสม็ดก็อยู่นี่ ถ้าใครอยากรู้ว่าที่พักตรงไหน เดี๋ยวจะใส่ไว้ ข้างล่างดีมาก แถมมีอาหารเช้าให้ด้วยนะ อือฮึ โอเค บ๊ายบาย ไปเที่ยวเกาะก็สนุก ไอซ์แลนด์ แต่ทะเลที่แต่เกาะที่ชอบที่สุดก็คือเกาะเสม็ดโอ้ไม่ใช่ เกาะ เกาะไหนอะมันมีหลายเกาะมากอะ โอเค บ๊ายบาย